อัปเดตข่าวบอลตลอดเวลาสถิติมากมายรวบรวมไว้ในที่เดียวพร้อมเกมจัดทีมแฟนตาซีชิงเงินแสนบาททุกสัปดาห์ที่แอปขอบสนาม GG โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง iOS และ Android หรือบน PC วันนี้คุณเองสามารถเป็นเจ้าของเงินแสนได้แล้วเจอกันนะครับ เชื่อว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาคงเป็นวันที่แฟนบอลแมนยูมีความสุขเอ่อล้นต้อนรับวันปีใหม่อย่างแน่นอนภายหลังทีมรักของตัวเองเปิดบ้านตบวิลล่าไป2-1ทำคะแนนขึ้นไปทาบจ่าฝูงได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแน่นอนว่าในเกมดังกล่าวนะครับแม่งมีหลากหลายจังหวะเรื่องราวที่ต้องหยิบยกมาพูดถึงรวมไปถึงเหตุการณ์ต่างๆที่น่าสนใจขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟียวเรียวมาเล่าของเรานะครับผมจะมาไล่เรียงกันดูว่าตลอด90 นาทีจากเกมที่โอลด์แทฟฟอร์ดมีอะไรบ้างที่น่าสนใจไปติดตามกันได้เลยครับเริ่มแรกการจัดทัพเริ่มกันที่ฝั่งแมนยูนะครับผมเกมนี้โอเล่กุนนาโซชามาในรูปแบบแผน 4-3-1-2 แนวรับตำแหน่งแบ็กซ้ายปรับมาใช้ลูกชออีกครั้งส่วนอีก3หน่อนะครับยังคงเป็นรูปแบบเดิมขยับมาที่แดนกลางวันนี้นะโอเล่เลือกใช้บริการสกอตแม็กโทมิเนเฟร็ดและก็ปอป็อกบาเป็น3ประสานโดยมีบรูโน่แฟร์นันเดสเป็นตัวทำเกมคู่เหลาหอกอย่างอองโตนี่มาซิยาวและมาคัสแรชฟอร์ดส่วนฝั่งผู้มาเยือนนะครับดีนสมิธถือว่าจัดหนักจัดเต็มไม่ใช่น้อยแจ็คกรีลิชจอห์นแม็กกินโอลี่วัตสกินนะครับผมรวมไปถึงเกมหลังบ้านก็ได้ตัวไทโรนมิงเซนเตอร์ฮาร์ฟตัวหลักกลับมายืนประสานงานร่วมกับเอซี่คอนซาอีกครั้งซึ่งต้องบอกเลยนะครับผมในช่วงเริ่มต้นเกมเป็นฝั่งแมนยูที่ทำเกมบุกรุกเข้าใส่ได้แบบได้น้ำได้เหนือกว่าแต่ทว่าพอนาฬิกาเดินทางผ่าน 20 นาทีก็ดูเหมือนว่าแอสตันวิลล่าจะเริ่มตั้งเกมได้ครองบอลบุกเข้าใส่ฝั่งเจ้าถิ่นได้บ้างแต่ทว่าจุดเปลี่ยนมาอยู่ที่จังหวะประตูขึ้นนำของปีศาจแดงช่วงท้ายครึ่งแรกซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าลูกนี้เป็นการเข้าทำที่โคตรจะยอดเยี่ยมและก็เฉียบคมต้องชื่นชมตั้งแต่ป็อกบาที่กระโดดบอลมาให้แรดฟอร์ดและก็พาบอลขึ้นแกร็บจ่ายมาให้อารอนวันบิซาก้าวิ่งสอดแทรกขึ้นมารับบอลแล้วก็เปิดให้มาซิยาวมงเข้าไปซึ่งลูกนี้บอกเลยว่าแอสตันวิลล่าสู้ได้และไม่ได้มาตั้งรับหวัง1คะแนนเพียงอย่างเดียวเท่านั้นเกมรุกของพวกเขาก็ดูวูบวาบมีจังหวะได้หวาดเสียวเริ่มครึ่งหลังมา2ทีมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นแต่อย่างใดนาทีที่57นะครับแอสตันวิลล่าได้ประตูตีเสมอจากความประมาทของผู้เล่นแมนยูที่ไปบังจังหวะฟรีคิกไม่ได้และก็ไปยืนรวมกันตรงจุดเกิดเหตุ4รายทำให้พื้นที่ด้านข้างมันโล่งเสียเหลือเกินก่อนจะถูกลงโทษนะครับแจ็คกีลิตได้บอลทางฝั่งซ้ายเปิดเข้ามาให้เบอร์ทานตาโอเล่พเดศึกง่ายๆเข้าไป 1-1 แต่หลังจากนั้นไม่ถึง10นาทีครับแมนยูก็ไม่ได้จุดโทษจากจังหวะที่ปอบ็อกบาถูกทำฟาวล์ในกรอบเขตโทษพร้อมดู VAR ก็ไม่ได้ทำการปฏิเสธแต่อย่างใดและก็เป็นบรูโน่แฟร์นันเดสนะครับผมที่กระซวกเข้าไปไม่เหลือปีศาจแดงขึ้นนำอีกครั้งแต่เกมหลังจากนั้นนะครับดูแทบจะเป็นเกมวันเวเมื่อวิลล่าพยายามเปิดเกมรุกหวังเอาประตูขึ้นส่วนโซชานะครับก็แก้เกมด้วยการส่งเนมันยามาติชลงมาแทนสกอตแม็กโทมิเน่แม้จะจังหวะหวาดเสียวมีจวนเจียนอยู่หลายครั้งชวนให้เดเคอาต้องออกแรงเซฟบ้างรวมไปถึงจังหวะบล็อกลูกยิงของเอริกไบยี่ช่วงวินาทีสุดท้ายซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับแมนยูเอาตัวรอดได้สำเร็จแม้จะทุลักทุเลนิดหน่อยแต่มันคือ3คะแนนสำคัญที่ล้ำค่าเอาม มากๆซึ่งหากจะหา Man of the Match สักคนของเกมนี้ที่โดดเด่นมากสุดแน่นอนว่าปอป็อกบาคงถูกชูมือขึ้นเหนือหัวแน่เพราะ 90 นาทีนะครับผมเกมนี้มิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสผู้นี้โดดเด่นสุดๆทุ่มเทแบบถวายหัวเห็นๆมีส่วนร่วมกับทีมแทบจะทุกจังหวะนอกจากนั้นนะครับยังมีจังหวะวางบอลยาวสวยๆมีส่วนร่วมกับประตูของทีมรวมไปถึงเรียกจุดโทษได้อีกด้วยที่สำคัญนะครับเลยคือลงมาเล่นเกมรับที่เขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมและเมื่อมาประสานงานร่วมกับบรูโน่ แฟร์นันเดสนักฟุตบอลแม่งมีเซนส์ที่ทันกันคนหนึ่งจ่ายคนหนึ่งทำทางอีกคนทำเกมดังนั้นเรื่องนี้เป็นเกมที่ลงตัวของป็อกบาเป็นอย่างมากที่เหลือก็คือการรักษามาตรฐานแบบนี้เอาไว้ให้ได้ต่อยอดต่อเนื่องเพื่อผลงานของทีมและก็ก้าวขึ้นไปลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวให้ได้แน่นอนว่า3คะแนนของแมนยูในเกมนี้ทำให้พวกเขานะครับทำคะแนนไปทาบกับจ่าฝูงและแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลได้สำเร็จตอนนี้นะครับผมลงสนามเท่ากันเป็นรองเพียงประตูได้เสียเท่านั้นซึ่งเท่ากับว่าพลพรรคปีศาจแดงประกาศชัดให้โลกรู้แล้วว่าซีซั่นนี้พวกเขาเป็นทีมที่ก้าวขึ้นมาลุ้นแชมป์แบบเต็มตัวแม้ว่าตอนนี้โซชาหัวหน้าทัพนะครับยังถ่อมตัวไม่อยากคิดไปไกลถึงขั้นนั้นแต่ทว่าภาพบนตารางคะแนนมันฟ้องว่าเป็นแบบนั้นซึ่งก็เหมือนพรีเมียร์ลีกอังกฤษแม่งเขียนบทเลยครับเพราะว่าศึกแดงเดือดวันที่ 17 มกราคมนี้ณสังเวียนแอนฟิลด์มันจะเป็นค่ำคืนแห่งการเบียดตำแหน่งจ่าฝูงของ2ทีมคู่รักคู่แค้นแน่นอนว่าบรรยากาศความรู้สึกและก็ทฤษฎีมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบนี้มานานแล้วเกมในวันที่ 17 รับรองว่าระอุองศาเดือดอย่างแน่นอนตอนนี้แฟนบอลทั้งสองฝั่งคงกาปฏิทินตั้งตารอแล้วใช่ไหมล่ะครับและแฟนๆแมนยูล่ะครับคิดว่าตอนนี้ฟอร์มของเรามีลุ้นแชมป์ได้หรือยังและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ